สายแล้วครับ นัดกินข้าวกับเพื่อนวันนี้ โคตรสายเลยขึ้นทางไหนวะเนี่ย แล้วมาตึกที่ไม่เคยมาด้วยสิ เดี๋ยวขอขึ้นลิฟต์ก่อนนะทุกคน สายมาก สาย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 สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าสายสายเพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็หาร้านยังไม่เจอเลยจ้า เดี๋ยวไปหาร้านก่อนนะ ถึงแล้ว
แต่แล้ววันนี้ได้ค่าน้ำมัน
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมยังไม่สั่งอาหารอีกอะ
อะไรนะ เอาลืม
รอมึงไง
รอมึง
รอกูทำไม
เอาก็มึงรู้เมนูอยู่แล้วป่ะ
อ้าว เออ what should we order
อ๋อ
เออ
I know every menu in here เลย
ลอง
ทำไมวะ
เตกิล่าไหม
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เมนูตากิล่าไม่ใช่จ้ะ
Welcome drink อ๋อ เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เมนูเหรอ
เมนูที่นี่เขาจะเด่นเรื่อง fried rice American fried rice
อีดอกไหน American Fried Rice มึง
Here, here, here,
What the fuck
here, it's on your face. My God.
กำลังมันกำลัง
นี่จ้าทุกคนวันนี้จะพามากินร้าน
มึง
Mickey's นะจ๊ะ
อยากนั่งตรงนู้นอะแบบสวยอะหรือว่านั่งตรงไหนก็ได้แล้วแต่
Mickey's Diner วันนี้ฉันพามากินอาหารอเมริกัน แต่ you สั่งอะไรสั่งวีแกน
American สั่งวีแกน
My God. อะไรคือเนื้อนมไข่ถั่ว โอเคก็ดิแล้วมึงเอาอะไร
มันอาจจะยังอยู่ใน
มันนานมากแล้ว
เลือด
มึงเอา
จะวีค
หรือเปล่า
อะไร มึงเอาอะไร
หนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยมึง
เอาอะไรอ่ะ สั่งอาหาร สั่งอาหารก่อนครับ เอาเป็นUncle Benny's Burger แล้วก
รอมึงมาสั่ง
็ เอามึงเอาอะไร Benedict นะ
Waffle Benedict
Waffle Benedict ครับ แล้วก็ Mickey breakfast มันจานใหญ่มากไหมอ่ะ
เพราะว่าส่วนประกอบที่เราเสิร์ฟมาจะคือรวมในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ก็มาเหอะแชร์กัน
มันจะจานใหญ่และที่สั่งไปก็ใหญ่ โอเค เอา Mickey's breakfast ครับ
So
<laughs>
<laughs> what is your concern, man?
เอาไข่มีแบบไหนให้เลือกบ้าง
มีเป็นออมเล็ตค่ะ scramble หรือว่าจะเป็นไข่ดาวธรรมดา
เอาออมเล็ตครับ
Omelette
แล้วก็มีที่นี่มีโค้ก แบบ refill
กูอยากรู้ว่าหน้าที่จริงๆของ Revenue คืออะไร
มีแค่อเมริกาโน่
คนวาง strategy
อเมริกาโน่คือ refill
หรอ วาง strategy แบบว่า
ขอชิมอเมริกาโน่ทีหนึ่ง
โหยมึง ไม่เกรงใจโควิดเลย
โอ้โห นั่งขนาดนี้
โอ้ยโอเค โอเคครับงั้นขอเป็นอเมริกาโน่เย็นครับอืม
It's refill นะ หน้าที่ของ revenue management
แค่นี้
นะเป็นคนที่กำหนดวาง strategy แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ Mickey Diner นะทุกคน แล้วก็เราจะพามากินอาหารสไตล์อเมริกันกันนะคะ เป็นร้านที่แบบจะบอกเลยว่าเรา follow Instagram เขามานานมาก แล้วเราอยากกินมาก วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาจะคุยกันใช่ปะคุยธุระกัน แล้วเขาบอกว่าให้เรามาด้วย และให้เราเลือกร้าน ฉันก็ต้องเลือกร้านที่ฉันอยากมาสิ ใช่ไหม โอเคตะกี้เราสั่งไปแล้วนะ ก็สั่งเป็นแบบ signature ก็คือ Mickey's Breakfast นะครับ เพราะว่าเขาจะมีแบบเป็น all day breakfast style อเมริกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าหน้าตาจะน่ากินแค่ไหนเนาะ ไป
อืม
เราสั่งเครื่องดื่มเป็นอเมริกาโน่นะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มเดียว
อ่า
ส่วน
ราค
ที่
เซลล์อะเป็นคน
า
refill
ไปหา
อ่าฮะ
Sales and Marketing คือคุมบังเหียนอีกทีหนึ่ง
ก็จะเป็นแบบ น้ำซะมากกว่า
ส่วนใหญ่ Director Sales and Marketing กับ
กาแฟ
Director Revenue อะ
สไตล์ American diner
จะทะเลาะกันจะไม่ถูกกัน
อ่า
มิกกี้
ก็น่าจะเนาะจากสายงานอ่ะ
เป็นสันดานปกติใช่
เออก็ไม่แปลก
เซลล์ก็คือ sales sales sales
พอแล้ว อันนี้ของกรูจ้ะ
เสียงจบชัตเตอร์
มาแล้วอันนี้คือ American Breakfast ไม่ใช่สิ
มึงมันไม่สวยเลยอ่ะมันน่า
อันนี้คือ Mickey Breakfast นะ
มึงถ่ายให้กูใหม่ได้ไหม
นี่น่ากินมาก
พี่ดี
Mickey's Breakfast นะ เป็น signature ของที่นี่เลย ก็จะมีแพนเค้กออมเล็ตไข่นี่เราเลือกได้นะสามแบบ omelet scramble แล้วก็ไข่ดาว
โอ้ยตรงนี้สั่งอันนี้ดีกว่า
แล้วก็มีแฮม มีเบคอนมีเบอร์เกอร์
ชีสเยอะมาก
และอันนี้ก็คืออะไรนะ Uncle's Benny
Uncle Benny
Burger มาได้เวลากินแล้วทุกคนอุ้ย
ควรจะถ่ายแบบไอ้นี่มากเลยนะบุมแรงแต่ก่อน
อุ้ยอันเนี้ย
ถ้ามันเด้งๆ
อันนี้น่ากินมากอะ waffle Benedict My God
กินได้ยังกูกินได้หรือยัง
ยัง
ทุกคนจะขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ ดูเรากินไปนะจ๊ะ เราจะไม่รีวิวแล้วนะจ๊ะ เขาให้ maple syrup มาด้วยราดไปบนเขาเรียกว่าอะไรนะแพนเค้ก
แพนเค้ก
นี่ราดลงไปนะจ๊ะราดลงไปนะจ๊ะ กินแล้วนะครับ
กินไงวะมึงของกูเนี่ยกูเริ่มงง
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะกินแพนเค้กกับเบคอนพร้อมกัน
อืม อร่อยไหม
อร่อย
ดูซะ นี่คือคำในฝัน
กูก็ไม่รู้เลยว่าวีแกนที่นี่อร่อยหรือเปล่า
เวอร์
อร่อย อร่อย
อะไรอะแพนเค้กเหรอ
โอเค แล้วกินกับเบคอนมึงเอาเบคอนมาวาง
เออตอนแรกกูไม่ get มากเลยนะว่าให้กินแพนเค้กกับเบคอนไอ้เบคอนอ่ะ
ไม่มึงต้องเอามาวางอย่างนี้
อุ้ยแปลก
แต่
นิดเดียวขอเบคอนนิดนึง
ได้ ทั้งชิ้นเลยก็ได้นะ
มึง
ไม่อ่ะ
เราขอลองเบอร์เกอร์หน่อย
อืม
อยากลองซอสเผ็ดเขาอะเป็น Cholula hot sauce นี่ หยอดลงไปบนเบอร์เกอร์นะจ๊ะ จะดูว่าเผ็ดแท้แน่นอนหรือเปล่า เผ็ดไหมล่ะ
เดี๋ยวคุยต่อนะ กินก่อน
คุยกันไปเลย
ไม่ได้หรอก
โอ้ยเบอร์เกอร์ดี
จริงเหรอ
เนื้อดีอ่ะ เนื้อแฮมเบอร์กดีมาก
ลองดิ
ลองวัฟเฟิล
แต่ว่าโซ่เหนียวอ่ะ
ราดไซรัปลงไปเยอะ
เดี๋ยวกินอันนี้ให้หน่อย
ๆได้ อะไรผักเหรอ
ชิมไม่ใช่
อ๋อชิ้นนี้เหรอ
เออ
น่าเกลียดมึงอยู่ดีๆมึงก็บอกว่าให้กูกินเนื้อให้
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หน่อย
ไม่กินเนื้อหรอ
กินแหละแต่ไม่อยากกินอันเนี้ยมันแบบ
กินเนี่ยฉันกินจริงจังนะเนี่ยฉันหิวมา ฉันเอาฟูดไปตรวจหัวใจมาฉันยังไม่กินข้าวเลย
วะ
อร่อยอ่ะ คุ้มค่ากับการรอคอย
อันนี้มันคือซอสเซจเหรอ
No, it's hamburger.
อันนี้คือเนื้อฮะ อุ้ยทำไมมันเละแบบ อุ้ยขอโทษนะ
เออจริงๆมันก็อร่อยแหละคิดว่าอร่อย
มันอร่อย
แค่เพราะว่าไม่ได้กินนานมั้ง
มันเลยมีกลิ่น
หรอ
มีห้องห้องไว้ให้อ่ะห้องที่แบบว่า
โอเคทุกคน เดี๋ยวขอไปกินต่อนะเดี๋ยวกินไม่ทันเพื่อน
ดูแบบ
พวกเธอคือมันอร่อยมากๆเลยอ่ะ
เค็มของเนื้อ
ทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยแบบ อาหารคือ American style จริงๆเนื้อนมเนย ชอบมาก This is what I love to die for ใช่ไหม เบคอนไม่มีคนกินเลยอ่ะน่าเสียดาย ตอนแรกว่าจะเลี่ยนก็ไม่เลี่ยนนะ
แต่มันก็แพงไปสำหรับในย่านนนทบุรี
ใช่
เออ กูก็เลยถามเขาต่อว่าอย่างนี้แปลว่าคืออยากจะไปได้ลูกค้าในเมืองให้มาใช้เราเหรอ
Egg Benedict ครับ
ถ้าราคาเนี้ยในเมืองรับได้เออกับ consumer อะ
ทุกคนอยากกิน waffle Benedict ให้ดู
location เราสู้ไม่ได้แปลว่า Product เราต้องดีกว่ามากๆเลยนะ Product อะ ถ้า prioritize เรื่อง purchasing factor อะ เขามองเป็นส่วนต้นๆจริงๆเหรอ ว่าแบบ
มันต้องมีหลาย tier ไม่ใช่เหรอวะมันไม่ได้มี tier เดียวทำไมมี tier เดียว โรงแรมเรามีต้องหลาย tier
สำหรับ corporate เหรอ ก็ ที่เขาตอนแรกที่ขยับขึ้นมา corporate เนี่ย จะมี 800 950 แล้วก็1,100 ไปเลย
อร่อย
มีก็ CCS
ตอนนี้ที่ลอง
ความดึงดัง ของเจลลี่
อร่อยอยู่นะ
เจลลี
มึง่มาไปบ้านปารินถูกปะเนี่ย
สตรอเบอรี่ ส่งโลมาไปถูกหมดเลย มึงก็รู้
เออ ขอโลงว่ะ มึงทำอย่างนี้ได้ป่ะ ลากรถกูไปด้วย
ไม่ไหวหรอกกูไม่ไหวรักเลยมึงไม่ได้เฮ้ยมึงหนัก
เดี๋ยวกูเอาล้อหน้าเกาะมันไป
เออ
นี่ฉันเพิ่งไปชนพอสมา
เกี้ยงจ้า น้อง breakfast plate จานนี้ก็คือจะไม่ได้ไปเกิด เพราะว่าโดนกินวิญญาณเข้าไปแล้ว หมดแล้วอิ่มมาก
ใช่ต้อง 5 โมง
ชอบมากสุดๆชอบ
เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกมา
I love ร้านนี้มาก สไตล์อเมริกันสุดๆเลยทุกคน
แต่เนี่ยคืออยู่เหมือนแบบ
โอเคครับขอฝากด้วยนะร้าน Mickey's Diner นะครับ อยู่ที่ถนนหลังสวนครับ
ก็เลยว่าจะเอาอะไร
ตึก
เฟอร์อยู่อะไรเงี้ย
The Porto ตึกอะไรวะอันนี้ตึกอะไร
ของช็อป อ๋อแล้วเฮ้ยมึงใช้เมื่อกี้มึงทำเสียงเหมือน
ตึก The Portico นะครับ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
อยู่หลังสวนนะ
ฟิลเตอร์ใน TikTok อ่ะอะไรนะมึงอย่างเงี้ย
มากันได้นะ อยู่ชั้นหนึ่งเลย ตรงข้ามกับร้าน Lemon Farm นะทุกคน
ทำไมมึงต้องแบบ
ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูว่าจะพาไปกินอะไรนะครับ
มึงจะเปิดเอฟเฟกต์ทำไม
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย